อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวหลังการใช้งานของเจ้า Yamaha m-slaz นะฮะ ผมออกรถวันที่ แปด เมษายนนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ขี่มาได้ เอ่อ สี่ประมาณ แปด เดือนแล้วครับ ก็วิ่งไปประมาณ หมื่นหก หมื่นหกร้อย จะเข้า หมื่น จะเข้า หมื่นเจ็ด แล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ ที่ขี่มาก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เห็นว่าขาวน้ำมันคงน้ำมันเครื่องขาดอะไรเงี้ย คือผมขี่ประจำคือกรุงเทพนครปฐม ก็ไม่มีน้ำมันเครื่องขาดอะไรเลย เวลาเข้าไปถ่าย เอ่อ ทุก สี่หมื่น โลนะฮะ ปัญหา ก็มีแค่ไม่มีไฟปอกเกียร์ฮะ แค่นั้นเองครับ เพราะว่าเวลาผมวิ่งเส้นบรมนี่ผมก็วิ่งหมดปอกตลอด สำหรับเจ้าคันนี้ผมก็ได้ทำการขายให้น้องไปในในกลุ่มมาแล้วนะครับ เนื่องจากว่า เดี๋ยวผมจะอัพขึ้น ซี ซี ขึ้นไปเป็น เอ่อ ที่มันใหญ่กว่านี้นะฮะ <coughs> เนื่องด้วยความต้องการของผมมันต้องการความเร็วมากกว่านี้ <coughs> รวมๆของเจ้า Mslaz ก็รูปร่างหน้าตาก็โอเคฮะ ชอบ ชอบมาก แต่จริงไม่อยากจะขายเลยครับ แต่ว่าด้วยความจำเป็นคือไม่อยากจะเก็บไว้สองคันนะ ก็เจ้าคันนี้ก็ ถ้ายามาฮ่าทำทรงนี้แล้วทำเครื่องสามร้อยนี่ถือว่า โอเคเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ความเร็วปลายมันค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึง มันต้องไปทำแต่งเพิ่ม ใส่กล่องใส่อะไรเพิ่มมาอีก <coughs> ดับรวมๆเจ้าคันนี้ก็ คันนี้ก็ผมแต่งไว้ก็มีชิวหน้าฮะ ชิวหน้าแล้วก็ตัวอากาศหม้อน้ำครับ ตอนนี้ ของไลออนของร้านซูเปอร์ไบค์แข็งมาก แล้วก็แคทบาร์ช่วงนี้ก็ลดราคาเหลือไม่ถึงพันแล้วนะฮะ ก็ชิวหน้าก็ของร้านซูเปอร์ไบค์เหมือนกันนะครับ ข้างหน้านี่ร้านซูเปอร์ไบค์หมดเลย ก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ก่อน ก่อนที่จะปล่อยรถคันนี้ไปนะครับ อ่า ส่วนแหลกหลังนี่ทำจากร้านหลังรามนะฮะ ก็พันหก กล่องก็ร้านง้อไบค์ กล่องถอดไว้ด้วยนะ ร้านง้อไบค์ สี่พันหนึ่งนะฮะ แล้วก็กรอบป้ายทะเบียน คันนี้ของร้านง้อไบค์อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะฮะ ก็รวมๆของเจ้า Mslaz ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ที่ดีอะฮะ ขี่ในเมืองนี่บอกเลยว่ามุดสบายมาก ความเร็วในเมืองโอเค ประหยัดน้ำมันเลยฮะ ที่สำคัญโคตรประหยัดเลย อ่า เหลือของแต่งอันเหลือนึงนะครับ ก็มีที่ยึดโทรศัพท์นะฮะ ก็แข็งแรงมั่นคง ขับเป็นร้อยก็ไม่มีหลุดนะฮะ จากร้านผมเองครับ จามช็อปครับ J W A M เป็นวักช็อปนะฮะ อ่า รวมๆแล้วก็ประมาณนี้ สวยงามนะฮะ ถ้ายามาฮ่าทำทรงนี้ออกมาแล้วเครื่อง สามร้อยซีซี ผมก็ว่าจะซื้ออีกนะฮะ สองแสนก็น่าจะซื้อนะฮะ โอเค ตอนนี้ราคาขายอยู่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน แค่โช้คหัวกลับก็คุ้มแล้วครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย นะฮะ ก็ขอถ่ายเก็บรูปเอาไว้ก่อน ก่อนที่จะปล่อยคันนี้ไว้เป็นที่ระลึกหน่อย <coughs> อ่า ลืมดูเรือนไมล์ฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เรือนไมล์ เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะฮะ เปิดขึ้นมาก็ปึ๊บ อ่า ตรงนี้ก็เลขไมล์นะฮะ นี่ก็วัดรอบ ก็มีเวลาให้ ก็ในเป็นความเร็ว นี่ก็น้ำมัน ว่าถ้าเพิ่ม เอ่อ เป็นไฟบอกสถานะเกียร์มาให้ด้วยก็จะดีมาก ส่วนว่าหน้าปัดนี้บอกอะไรบ้างก็จะมีเนี่ยฮะ ทิป A ครับ ถ้าอยากตั้งใหม่ก็กดแช่ไว้ อ่า ทิป B ครับ แล้วก็ เอ่อ ความสว่างของหน้าจอฮะ ก็มีให้เท่านี้ฮะ รวมๆก็ตระกูล เอ็ม ที ก็ประมาณนี้ครับ อยู่ทางซ้าย ไฟเลี้ยว แต่ไปสูงไปต่ำ แล้วก็ไฟฉุกเฉิน แล้วก็ที่ชอบมากก็คือเนี่ยฮะ คือสตาร์ทมือ ถ้าจะสตาร์ทก็มือ เลี้ยวหน้า ปิดก็ดันขึ้น แค่นั้นเองครับ รวมคันนี้ก็เข้าข้างว่าโอเคครับ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าผมก็มีความฝันอยากได้บิ๊กไบค์สักคันหนึ่ง ผมก็เลย เอ่อ ขออยากได้แล้วก็ต้องจัดครับ ความฝันลูกชายผู้ชายเรา ที่ขี่สองล้อก็ต้องมีบ้าง ที่อยากจะมีบิ๊กไบค์สักคันหนึ่ง อ่า เอาเป็นว่าก็รวมๆของเจ้า Mslaz หลังจากการใช้งานมา หนึ่งหมื่นหกพัน โลก็ของผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขาด เอ่อ ทุก สี่พัน รอบเข้าไปเติมน้ำมันเครื่องก็น้ำมันเครื่องปกติ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าการใช้งานเป็ดของทุกคนเป็นยังไงครับ แต่ของผมคือ ผมค่อนข้างที่จะขี่เยอะนิดนึง ก็วันละสองร้อยโล แล้วก็บิดก็ค่อนข้างจะหมดปอกนะฮะ ก็ รวมๆก็โอเคนะฮะ ไม่อะไร ก็นี่ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ